ครับ ตอนนี้อยู่ในรายการเพื่อนบุญสร้างครับ และวันนี้เราก็จะมาเล่นยิงลูกโทษครับ ดูนะครับเดี๋ยวมานายโก้ครับ เอาครับเลี้ยงยิงครับรุนเร็วครับไปครับลูกนี้ครับจะได้ครับ ไม่เข้าครับลูกนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ฉลอง6 subscribe นะครับ6 subscriber โอ้มันจะดีกันทีเดียวครับโอ้ยลูกนี้ยิงไปครับ ขับหัวนะ เอ้ยเลยนะ คลิปนี้ยาวเนี่ย4 นาทีครับ
โดน ไม่ดีไม่ดี
อ่ะ ไม่
ไม่เกือบ
เจ๋งครับ
เก็บดิ
ตัดคลิปก่อนครับ กลับมาอีกต่อครับ ส่งครับส่งครับ เฉียวเท้านะครับ เฉียวถุงเท้าเลย ตรงนี้ นี่โอ้ย คลิปนี้นะ1 นาทียกโบยังโบเลี้ยงไปนะ แต่กล้องก็จะวิ่งไม่เร็วหน่อยครับ
น้องจะตั้งชื่อว่าอะไรนี่ พี่จะไป
ไม่ต้องพูดมาก
พี่จะเข้าร่วมเนี่ย
จิ้มเตะจิ้ม ตัดคลิปก่อนครับ